นาเตี้ยมาลงพระนามก่อน
พี่ครับอยากได้ภาพ
แถวนี้
ลองจากผมเหลือ
2XL 472 XL 14 ผู้ชาย 2XL ไซส์ M ตะวันเบอร์ L รับ
ตรงนี้เว้น
เสร็จแล้วใช่ไหม
ช่องใช่ไหมครับ
เข้ากล้องไหนเข้ากล้องไหน
ทดสอบ
มุมทางด้านถ้าหันหน้าเวทีก็ไปทางด้านซ้ายมือเลยนะฮะแฟนๆบรรดาผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมพิษณุโลกงามงามขนาดไหนท่านผู้ชมจะเป็นการแสดงที่บอกเล่าเรื่องราวความงดงามปีบนะครับมีกลิ่นหอมสวยงาม ซึ่งวันนี้พวกเรา การเป็นเจ้าบ้านที่ดีการให้การต้อนรับที่จะนะครับ การเตรียมการต้อนรับบรรดานักกีฬารวมตัวกันอยู่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมพร้อมกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
ในวันนี้นะครับ
เราก็จะแบ่งนักกีฬาวันละ 5 ทีมเพื่อ
กันออกไปนะคะหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าเมื่อนักกีฬาแพงไหมนะคะที่ใช้ในการแข่งขันเมื่อสามารถไป speak English นะคะกับนักกีฬาได้ที่หลายคนนะคะพี่แพรในแต่ละทีมหรือต่างชาตินะคะที่ เป็น MC นะคะ
ใช่ เป็นตัวย่อที่เราเรียกสั้นๆนะคะ มาจากคำว่า National Champion นั่นก็คือเป็นแชมป์ของประเทศนั้นๆค่ะ
เขาจะใส่สี
ตอนนี้ช่างภาพพี่อ้ำกำลังเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
พื้นที่ตรงนี้ยังว่างนะครับ มาได้เลยครับมาได้เลย
มีอยู่กี่จุดคะพี่แพร
มีอยู่ทั้งหมด 2 จุด
อ๋อพิธีกรพอดีว่าไม่เดี๋ยวนะคะ
131 will be the ASEAN riders. We will give them one of the purple jersey today.
สำหรับใบหมายเลข131
Province, which is the southern part of Thailand, 66. All these six riders are also the ASEAN rider.
ทีม Grant Thornton Cycling Team นะคะ
เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ Grant Thornton อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีมชาติสิงคโปร์นะคะ comprising of the riders number 141, 142, champion 145 and the
ของสิงคโปร์ National Team นะคะประกอบด้วยผู้เข้าแข่งขันสิงคโปร์ค่ะ
Next on the stage, please welcome the LS
ทีมที่ 4 นะคะเป็นทีม LX Cycling Team ค่ะจากประเทศเกาหลี
number 103
หนึ่งในผู้เล่นของทีมเกาหลีนะคะหมายเลข1 0เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะว่าตัวแชมป์ประเทศเขาจะใส่เอาละค่ะ ทีมที่ 5 ทีมสุดท้ายสำหรับทีม Presentation ในวันนี้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีม 7-Eleven ค่ะ
Welcome the seven number 91, 92, 93, 90.
ผู้เข้าแข่งขันของ 7
ชมครับ ตอนนี้นะครับมาแล้วครับมารู้จักคนแรกกันดีกว่าครับ คนที่สองครับ โอ้โหหน้าใสทีเดียว FC ตามมาด้วยนักกีฬาคนที่สามพี่ไก่หลบผมหน่อยครับแม่ครับนะเป็นเจ้าเกมนพชัยกล้าหาญเสื้อขาว เอาละครับ
ครบแล้วทั้งทีมต่างชาติทั้งทีมไทยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นผลงานของน้องๆ
ของประเทศเกาหลีใต้ชื่อ MJ ครับท้ายชาติของเราในการแข่งขันตลอดทั้งทัวร์ไทย
เพื่อให้เกมการแข่งขันนั้นเป็นไปตาม
And the performance shows the beauty of Phitsanulok province in each district. The equipment used.
งามพิษณุโลกงามพุทธชินราช น้ำยมนานสาฟัง วัง เวง เคยอวนปุงชื่อลือลาคืนเป็นไทย เรื่องน้ำใจชม เคย อุทิศ ฝากดินฝากฟ้าป้องชา เปรียบเทียบเทียมเลย ฉันทำดี นครไทย ใสสนิท เมืองมิตรไมตรี แสนประเสริฐบางประทุ ไมตรี วัดโบสถ์เป็นสี บาง น้ำพิษณุโลก
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราช พรชัยมงคลเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ขัทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วย ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่วันคล้ายวันพระราช 2567 ในสุภวาระตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่ง
จักรยานแห่งเอเชีย ACC และเลขาธิการสมาพันธ์จักรยานแห่งอาเซียน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชขอเรียนเชิญครับ
On this.
His Excellency Mr. Songpol Vaichekatka, the Deputy Governor of the ASEAN Cycling Federation and Thailand sponsors, all board members of Thai Cycling Association, riders, athletes, officials, to represent in the name of the UCI to
กีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านดาโตะอมจิตซิงกิล คณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านหัวหน้าส่วนราชการชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง และเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกผ่านการเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาจักรยานทางไกลนานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ stage ที่1
สยามบรมราชกุมารีครับนายอริท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันใน stage ที่ข่าวครับ ความเคลื่อนไหว กรอบเสื้อที่ระลึกสัญลักษณ์ครับใครที่ได้เป็นแชมป์กล่องเสื้อที่ระลึกสัญลักษณ์ของการแข่งขัน ลำดับ พิษณุโลก โลทยากูลรองผู้อำนวยการ ดังๆขอบคุณครับทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่เรา
So the team there are Malaysian Galaxy Cycling Team. 3 minutes to start. ขณะนี้นะคะท่านผู้ชม 2 minutes to start.
แต่คุณปลาเลยกันเนี่ย นะชู หน้ากล่องกัน
So they are นี้นะคะจะเริ่มทำการ start ค่ะยังสามารถขณะการปล่อยตัวเนี่ยสามารถถ่ายได้แต่ขอความร่วมมืออีกครั้งนะคะ ไม่ยื่นมือมือถือ
ไม่ยากเลยอยู่บ้านยังเขียงเนี่ย
13 seconds 30 seconds 30 วินาทีค่ะ และขอประชาสัมพันธ์ไปยังนักกีฬาที่มาเข้าร่วมปั่น start 15 minutes to start อีก 15 วินาทีค่ะ 3 2 1 start.
เห็นไม่เห็นเราหรอก
เห็นพี่มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว
ไทยแลนด์ครับไทยแลนด์
แล้วก็ลงด้วย
กรี๊ดครับกรี๊ดกรี๊ดโอ้หัวลากมาแล้วครับหมวก
ชมรมจักรยานครับ
ทีมจักรยาน
ตู้ตู้ตู้ ระวังเด้อ เฮ้ยอย่าทั่วเยอะไปหน่อยตรงนั้นน่ะ
แก้วแอบเลยนะ
ไทยแลนด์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 
กำลังจะจบลงครับ บรรยากาศของความตื่นเต้น31 กิโลเมตรกำลังจะจบลงครับ บรรยากาศของความตื่นเต้นนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ กับท่านผู้ชมที่คอยโบกธงให้กำลังใจนะครับมาแล้วครับชุดใหญ่ครับโอ้โห ตอนนี้มาแล้วครับครับตอนนี้โอ้โหชุดแรกนะครับชุดแรกครับตอนนี้โอ้โหชุดแรกนะครับชุดแรก ไหลยาวๆไปเลยครับตอนนี้ทีมงานป้องกันภัยครับกำลัง สนานในช่วงกลางของประเทศไทยของเราครับ
ลุงพัดเนี่ยลุงพัด
ไปแล้วตามไปแล้ว
ในชื่อรายการ The Princess มหาจักรีสิรินธรครับ
Is Lucas Carstensen.
รางวัลผู้ชนะเลิศประจำเซนฟอร์มรู้ใจอินชอเรนซ์นะคะในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านสุชาติทีฆสุข เสียงปรบมือให้กับผู้ชนะเลิศประจำ stage ค่ะลูคัส คาเทนเซน from รู้ใจอินชอเรนซ์ค่ะ
Of stage one
ในโอกาส
is Ratchanon Yaowarat from Thailand Continental
LIS 1 ค่ะ รางวัล Intermediate Sprint 1 รัชชานนท์เยาวรัตน์ from Thailand Continental ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านสายพิรุณ วัฒนวงศ์สันติบังคับคดีจังหวัดสุโข
Prosecution Office to present the award. Thank you very much.
ทัยวัฒนวงศ์สันติ
เรียบร้อยครับ
บังคับ
Stage one. Of stage one goes to Abdul Halim Muhammad Isa Hilmi.
จังหวัดสุโขทัยค่ะ เป็นผู้ขึ้นมอบรางวัลให้กับนักกีฬาค่ะ
สุภสารสินชูศรี the Director of Provincial
ทีมนักกีฬาค่ะ
The most Combarat from Thailand Continental Cycling Team. In this occasion, Piya Pannaruno Thailand, Sukhothai Province to present the and congratulations by insurance.
จะได้รับเสื้อสีเหลืองหรือ Yellow Jersey นะคะ ในโอกาสนี้ขอแสดงความยินดีกับลูคัส คาเทนเซนจากรู้ใจ Insurance ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับรัชชานนท์เยา
นำอะไรนะคะแนนเหรอ
Jersey, the President of the ASEAN Cycling Federation and the President of the Thai Cycling Association to present the jersey to รางวัลเลยค่ะน้องแอนค่ะ
อะไรวะม่วงปะวะ
สิทธิโยธีพัฒนาสังคมและ
Continental Cycling Team. Congratulations once again to the purple jersey wearer. The organizing committee would like to invite Ms. Maliwan Sithiyothi, the Director of SO เป็นเสื้อสีสุดท้ายที่เราจะมีการมอบรางวัลนะคะ ก็ได้รางวัล
แต่เป็นบุคลากรคนสำคัญสำรายการ Tour of Thailand ก็เราที่สองพรุ่งนี้บอกได้เลย
Men Tour of Thailand 2024 ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนเกี่ยว